Flame purified.
ไม่เป็นไรเพิ่งพลาดแค่ตัวเดียว ชิล
เฮ้ยอ้ำเป็นไหมเนี่ย
น่าจะติดแล้วอะพี่
Let loose the flame!
โอไมคอน
Pay for your sins!
ผมไม่ยอมให้คุณไปไหนทั้งนั้น
Slain.
แต่จริงๆตะกี้ผมไม่แฟดก็น่าจะฆ่าได้ ไม่เป็นไรเพื่อความชัวร์เนาะ
You deserve this.
เดี๋ยวก็เลเวลหกแล้ว มี ultimate ก็น่าจะรอดจากการโดน gank แบบชิวๆ อ้าว
เฮ้ยอยากให้มัน
The light of my devotion will set the world aflame.
นัดช็อตไปก่อน
This world was not made to last.
อ้าวไม่ทัน จริงๆผมว่า
To withhold justice
โชปเลนนี้
is a dark.
An ally has been slain.
My bad อ่ะ
แล้วเอาบูทมาน่าจะดีกว่า ผมเกมเมื่อกี้ผมแช่เลนนานไปหน่อย ผมไม่ได้ไปซื้อของ
An ally has been slain.
แม่งหิวไปอีกแล้ว
There is right
เลเวลหก แล้วไป
and there is wrong. All else is rationalization.
เขายังไม่มีบูทด้วย ผมกดเขาได้ยับยับเลย ถ้ามี Berserker Greaves แต่ว่าผมพลาดตรงปล่อย Flash ไปแล้วเด้ เรามี Approach Velocity ด้วย ต้องใช้เป็นประโยชน์
I will grow stronger. There is right and there is wrong. All else is rationalization.
ผมไม่ให้เขาฟาร์มแล้ว
An enemy has been slain.
Mortals are blinded by their own misery.
เคนมาถอยก่อน
Only the innocent will be spared, if I can find any. I bring the light back! By the light! Fear
You have slain an enemy.
The righteous path begins with me.
น้องเขาแฟดเฉย เมื่อกี้ผมมีแฟดผม double kill แล้ว
Let loose the flame!
ขอป้อมแล้วกันนะ ขอสองเลยแล้วกัน คุณว่าผมโลภเกินไปปะวะ
I am divine wrath.
ไม่หรอก
An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain.
On wings of fire, hope ascends. Fire reveals truth.
Shut down.
สาบแม่ง
Oh my god
ชิวชิวชิวตอนนี้พี่ชิวอยู่
<coughs> ไม่จะโดนป่ามาแก๊งเลยครับ
Enemy double kill.
ผมโลภไปนะ
มังกรมาละ
Trial by fire! Endure!
โอ้ยปักไม่ถึงชิบหายละ
The past is for sinners. The future is for the repentant.
แฟดผมมาแล้ว อัลติเมทอีกสามสิบวิ น่าจะรอดอยู่
I bring the light wrath! Justice unyielding!
เราได้มังกรแล้วอะอยู่ข้างล่างอะ ที่ผมไม่ได้ดูเลือดเขาเลย เดินมาดูหน่อย เลือดเต็มอยู่ ไปล่างไปล่าง มีตัวไปล่าง
เฮ้ยมันบินข้ามมาอย่างนี้เลยเหรออะไรวะเนี่ย
สกิลมันอะทะลุ
World was not made to last.
กำแพงได้
เอาสตกใจรถ
Holy shit son
To withhold justice is a dark sin.
An enemy has been slain.
เอาของแป๊บนึง ผมว่า Kraken Slayer ก่อนเหมือนเดิม
I will bring justice to this world,
An enemy has been
คือรัส
no
slain.
ไม่น่าใช่ ปัญหาแล้ว
matter the cost.
damage เวทไม่น่าใช่ปัญหา ตอนนี้ตัวที่เกิดคือเคน หรือผมเอาเกลฟอสมาดีวะ
I will not bend.
ฟันยับ ฟันยับ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
I remember pain. It made me weak.
ผมไม่ได้ใช้ skill สามเมื่อกี้ถ้าใช้ skill สามก็ลัดได้ ตีป้อมอย่างเดียวเลยเนี่ย จะแตกอยู่แล้ว อีกฝั่งก็หายหมด
Emotions are a weakness.
อีกสองร้อย ถ้าระเบิดทีมได้ก็ได้ ไอเทมเลย
Pay for your sin. Fear me.
You have slain an enemy.
Thus the mighty fall. Only the divine may judge.
น่าได้ป้อมมั้ง
Your team has destroyed a turret.
ถอยก่อนฮะ
The moment justice bends, it breaks.
ไม่ใช่มากันเยอะตลอดเลย
รีบไปเอาของก่อน รีบถอยเร็ว
เชด
Your team has destroyed a turret.
หน้าต้องรูนคิง คิดว่า
มีติอีกแล้วเหรอวะ
Excuses do not concern me, only actions.
พูดแล้วมัน
An ally has been slain.
Killing spree.
อ๋อลักซ์มาละ
Down. Enemy double kill.
A clean cut divides darkness and light.
Enemy rampage.
The unrighteous will burn!
นี่ไปหาข้างบนเร็ว โอ้ยตายหมดเลยเหรอ
ตายป่ะพี่ไอ้ป่านี่คือมันย้ำแต่เลนผมอะ
I shall purge this world of evil.
เหยียบย่ำ
มังกรได้
มันน่าจะเห็นพี่น่าจะเห็น
ไม่ทันไม่ทัน
Fires of justice shall vanquish the darkness.
เอ อ มันเห็น
Turret plating will fall soon.
อ่ายัดลักได้อยู่ ผมไม่มีบิงเขาก็ไม่มีบิง
The fallen will never rise.
What the heck ตีตั้งนานไอ้เหี้ย
ก็เสีย teleport แล้วนาซัส
ได้ลิฟต์ไปแล้วอ่ะ
Killing spree.
อุ้ยใครโดนอะพี่บวงเหรอ
เออพี่ถอยเหรอ
ผมมาอยู่พี่พี่พี่ผมมาอยู่ผมมาอยู่ผมมาอยู่
The wicked shall burn!
ตำรวจจับ
ไม่มี ultimate ว่ะ
Why are you so
แต่ก็ไม่ต้องใช้
Double kill.
ultimate ว่ะ
โอ้โห
An enemy has been slain.
เชี่ยจังหวะนี้
The celestial realm awaits.
ประเทศไทยใครก็ได้จริงๆอ่ะ มันแบบระเบิดระเบ้อจัดๆเลยอะ
I was purified in the light.
ที่ไม่ต้องใช้ ultimate ด้วยเนี่ย เฮ้ยตอนกด ultimate มันตีไม่ได้ปะเหมือนผมสังเกตว่ามันตีไม่ได้
Burn all deceivers! They will break against my stalwart arm.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกินคือมันไล่อะไรขนาดนั้นวะผมไล่ตั้งแต่เนี้ย
โอ้
Dominating.
ยับหมดตบตบยับยูยี่หมด
An enemy has been slain.
Bury with your transgression. I am
An ally
มันหลังไม่เลย
anointed by the
has been slain.
ไม่หนีละตีสวนดีกว่าไอ้เหี้ย
ป่าผมละอันนี้
An ally has been slain.
I am born from the flame of their sins.
โอ้งัดกลางรัว
ไอ้นี่ไม่ตายจริงดิ เออไม่ตายใช่
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
I shall purge the dark
โอ้โห วิ่งทะลุเอเ
rise in
ๆผมรออยู่แล้วครับ โอ้ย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 
โดนาซัส
พี่ยิงทะลุพี่ยิงทะลุ
เป็นให้นะสัญญาพี่ได้ป้อมบนเลย
โอ้โหแตก
เยอะมากเลยวะพี่ เยอะแบบเยอะตลอดเวลา
มันมีใครออกเกราะไหม ผมไม่ได้ออกจอกเกราะ
ได้ป้อมบนได้ป้อมบนอย่างงี้ชิวเลยสองป้อม
ชิวไม่ชิวเลย
Your team has destroyed a turret.
เลชเบลดมาก่อนแล้วกันนะ ผมซ่าไปว่ะนี้ผมน่าจะต้องถอย เสีย damage ไปแล้ว Phantom Lancer ก็เก่งนะพี่มันเป็นชื่อ item หรือว่า <laughs> อะไรฮะ
They cannot still justice.
มาแล้ว Nashor's Tooth โหดมาก ระหว่าง Rage Blade กับ Nashor's Tooth อันไหนดีกว่ากันอะ Rage Blade มันเผื่อได้แบบ proc Ruined King สองรอบ
An ally has
อีกฝั่งมันแบบถึกๆทั้งนั้นอะ
โอ้โหสามคนเฮียแล้วสองกูยังสู้ได้ นี่จะไปแย่งรูนมาซะหน่อย
ผมว่าเดี๋ยวเป็นเหมือนเกมเมื่อกี้แน่เลย
แล้วแป๊บแล้วเราก็แตกหมดเลยแล้ว
เออ
เหมือนเราทำเลนกันดีอะแต่ว่ามันไม่ได้มาอยู่ด้วยกันมันแบบซัดกันเลย
ใช่ แต่ตอน นี้ดูเหมือนว่า
Buried with flesh.
ทีมเราจะเป็นงานกว่านะ
I am the light and the glory.
<laughs> บนกี่ตัวพี่บอกได้ปะ
สามสี่ตัว
Enemy has been slain.
เอาบอลไม่ได้ อ้ำ
Double kill.
ยิงเข้าอืมอืม
Triple kill.
สวย
Your team has destroyed a
มันตายหมดเลยเหรอ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันมีแค่สามสี่ตัว
ห้าคนเลย
ไปต่อดิ
Thus the mighty fall. My devotion is unbreakable.
อ๋อมันมีสี่ตัว หรือสามวะ โอ้ฟาร์มฟาร์มฟาร์มรัวๆเฮ้ยพี่กำลังมาช่วยแล้ว
เฮ้ย
มังกรมังกรมังกรจะมา
พี่กำลังมาช่วยอ้ำ
Long that I might vanquish the forces of darkness.
วิ่งมาซ้ายได้ปะทัน ปะ
กูอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้เนี่ยคือแบบยังไงมันก็ตามผมเหรอไอ้
โอ้ไม่ทันแล้ว
skill เนี่ย
ไอ้ skill ที่มีเคียวขึ้นบนหัวใช่ปะ
เออ
คือมันสิงร่างเลยเว้ยมันสิงร่างเลยแล้วก็มันจะเลือกออกมาได้ตอนไหนก็ได้แล้วตอนออกมาก็คือโดน damage ไม่ว่าเราจะไปไหนมันก็ตามไปเหมือนมันอยู่ในตัวเลย
โกงยิ่งหาย ไอ้เหี้ยเออ
มังกรมังกรพี่ไม่ไม่ไม่ลองมังกรก่อนพี่
Wings of immortal flame, lift me from mortal temptation!
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลย
เรายอมยอมบิงเพื่อมาเช็คเลยเหรอ
My sword is named Virtue, and it
เอาง่ายผมเกือบ
ของหมดแล้ว
burns eternal.
ตายแล้ว เฮ้ย ดูดมาได้เฉย
โอ้มันดูดตัวโดดได้ประเด็น
มันมีแต่ละตัวแบบเหมือนเฟดแบบว่าเวอร์ชั่นแบบขี้โกงกว่า
I am born from the flame of their sin.
รีบกลับไปซื้อของก่อน
Let loose the flame!
มันไม่ตายจริงเหรอเนี่ย
I am the light and the glory.
อย่าเข้ามาในตัวกูออกไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอัมโดนอัมโดนร้องแล้วอู้
Double kill.
มันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆมันเข้าไปนั่นน่ะฟิวต้องซื้อกันซีซีเหรอพี่บวงต้องซื้ออะไรกันมันอะ
Slain.
ใช่กันซีซีอ่ะ มันจะมีของ
They will break against my stalwart heart.
ทั้ง physical ของ magical กันซีซี
เออหรืออัมซื้อดีวะจะไม่โดน มันคือควิกซิเวอร์ป่ะพี่ใช่ป่ะ
อ่า Quicksilver ไม่งั้นโดน slow ก็คือแตกเลย นาซันมันมี slow กดใส่ตัวเลยไงมันหลบไม่ได้
มันจะโรยมันโดนไอ้เหี้ยนั่นสิงหัวมัน
I was purified in the light.
ตายเลยอะพี่ไอ้นั่นสิง หัว
I salute the fallen.
เออไม่ก็นาฬิกาถ้าถ้ากันไอสิงหัวก็นาฬิกา
เออแล้ว
เขาก็ออกกันนะ carry ก็ออก
เออนอกตัวทอง แม่งฮีโร่เหมือนเฟสแต่แบบว่าขี้โกงจริง มันต้องรีบนะผมผมใช้วับบนแล้ว
My sword is
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
มันไม่มีมังกรอะ
named Virtue, and it burns eternal.
จี เอ
เอาอีกแล้วเหรอ บ้าปะเนี่ย โอ้มาโคตรเยอะอะไอ้เหี้ย
Ally has been slain.
ไม่เล่นไม่เล่นด้วยกันสามคนได้ยังไงวะผมไม่เข้าใจ
Wings of immortal flame, lift me from
ไอ้เหี้ยคือคลิป
จริงๆเราควรจะต้องไฟชนะที
mortal temptation.
คือคือคือเราเราเราไม่เราไม่ได้ตายสักคนเลยมันแต่มันเล่นอยู่ด้วยกันสามคน
หนึ่งแล้วไปบาลอนได้แล้วตอนนี้
เนี่ยมาหมดเลย ห้าคน
เราเราไปตาย
นั่นก็ปล่อยไปดิแล้วก็ split ไปดินั่นก็ split ไปให้มันให้แม่งดันไป
Turret has been destroyed. Enemy killing spree.
เนี่ยมาซัดตัวเนี้ย
ยังไม่ get ว่าทำไมมันถึงมา
I am anointed in the fire of
อยู่ๆก็มารวมพลกันเลยวะ
ซัดปะ
absolution.
เลนล่างกับเลนเออมันต้องดูจากเลนล่างเลนกลางด้วยว่ามันไม่มีใครดัน แม่งมาเล่นบนกันแบบว่างงๆงงปะ
งานได้เปล่าเบเบ้
เนี่ยเลนล่างกับเลนกลางแม่งดันแบบทุเรศเลยไหม
ตามบรอมได้ปะวะ
ไม่มีตัวจับอะดิเราพี่ไม่มีตัวเกี่ยวเลย
ผมมีสโลว์
Clear.
วิ่งวิ่งอยู่
My devotion is unbreakable.
น่าจะ ทัน
อย่าเลย
เหี้ยมาเรียบร้อยแตก มังกรนะเอ้ยบาลอนปะ
นี่เลย
บาลอนบาลอน
เออบาลอนบาลอนไป
ไปไป
Transgressions. Burn all deceivers.
เหี้ยพี่เคลตีอย่างแบบสัตว์ประหลาดเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวเลเวลสิบหกก็ตีไกลขึ้นอีกนิดนึงอ่ะ
แม่งคือแบบว่าอย่างในอย่างกับ ที เอฟ ที อะ
Celestial realm awaits.
คือ ที เอฟ ที ผมเล่นเป็นอยู่คอมเดียวคือคอมเคลอะ
Fallen will never rise again.
โอเคชิ้นสุดท้ายเอาอะไรดี ผมว่าชิ้นสุดท้าย
เอาอีกแล้วเฮีย
ดูดเลือดได้ปะ หรือว่าไม่ค่อยน่าสนเท่าไหร่ดูดเลือด
เป็นอะไรเอ้ย
ซัดได้นะพี่มีเตเมจซัดเปล่า
อะไรพี่
เข้าเลยแบบไม่ต้องสนอะวิ่งเลยเออสวย ด้วยความมั่นใจ
คือไปทุกคนมันโผล่มาแต่เลนนี้นี่ผมว่าเฮียโคตรฟิน ผมไม่มีแฟลชแล้วนะ
ผมไปอยู่พี่วิ่งมาอยู่
แบบเดียวป้อมระเบิด ตีแบบ high speed อินเทอร์เน็ต
เคียวยิงแบบอืม
หลังเข้าหลังเข้ามันมาสิงหัวผมอีกแล้ว
พี่ ultimate ให้พี่ ultimate ให้ ไม่ทันอยู่ดี
โอ
ultimate ไม่อ้ยู่แป๊บเดียวแล้วมันสิงนานนะเด
เอาไอ้อามลองซื้อซื้อไอ้นาฬิกาทองนาฬิกาก่อนไหม
เจอแล้วพี่
เออ
ได้เมื่อกี้ ไอ้ที่
ดูพี่โบ่งยิงดิ อืมอืม
นี่แบบปีศาจ
เอสนี่แปลว่าอะไรพี่เอสเนี่ย
อีกฝั่งตายหมด
อ๋อ ชนะแล้วว่ะพี่บ่วงคือแบบโหมดปีศาจ
คือถ้ามีข้างหน้ายืนให้อ่ะมันแบบสบายอยู่ ถ้าเลนกลางไม่ได้เจอพวกปีศาจอ่ะพี่ก็ฟาร์มชิวๆอ่ะเพราะตัวนี้มันก็ค่อนข้างถึกอ่ะมันมีฮิว
ไอ้ คือไอ้ไอ้นั่นมันก็อยากจะเอาไอ้อ้ำอย่างเดียวแล้วไม่สนใจพี่บ่วงเลย
เออคือมันไม่สนเลยพี่เอาจริงปะแม่งแค่วิ่งมาหาผมอะ
ไม่มันมัน เลนกลางอ่ะมันเข้าพี่หลายรอบแล้วเข้าพี่แบบสองตัวแล้วพี่ฆ่ามันได้ตลอดเลยไงแม่งก็เลยแบบกูไม่เอามึงละ เตะคูให้อ้ำไป
เมื่อไหร่จะได้กล่องอยากได้กล่องเพิ่มอ่ะกล่องมันได้จากอะไรนะพี่
ก็คือมีคนชมเยอะๆมั้งหรือไม่ก็ได้แรงเยอะๆอะ
เชี่ย
นี่ไงพี่ได้กล่องมาเซอรี่อ่ะได้รับรางวัลกล่องมาเซอรี่
ผมก็ได้กล่องนะพี่เมื่อกี้
เฮ้ย
มีพี่คนเดียวที่ไม่ได้แหละพี่ทั้งนั้นอะ
เชี่ย กูกากใช่ไหมใช่ แต่เมื่อกี้ยังกากอ่ะ